สวัสดีครับทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรายังคงมีสีสันและบรรยากาศต่างๆในช่วงที่ฝนตกน้ำท่วมคลื่นแรงมาให้ได้ดูกันนะครับ เป็นสีสันวิถีชีวิตของเด็กๆชาวเลในชุมชนเก้าเส้งในอำเภอเมืองสงขลาครับช่วงนี้ฝนตกโรงเรียนปิดครับหลายวันเลยครับโรงเรียนในเขตเทศบาลนครสงขลาครับเด็กๆชาวเลชุมชนเก้าเส้งครับมารวมตัวกันที่นี่เลยครับที่บริเวณชายหาดใกล้ๆกับชุมชนเก้าเส้งนั่นแหละครับมาทำอะไรครับ ตรงนี้มีปลาดุกครับเป็นปลาดุกที่ไหลมากับทางน้ำที่ระบายมาจากบ้านพักของทหารเรือในฐานทัพเรือสงขลานะครับออกมาบริเวณนี้ครับ ปรากฏว่ามีเด็กๆครับ ไปพบปลาดุกครับ ที่ไหลมาตามน้ำครับแล้วก็ลงสู่ทะเล ชายทะเลนั่นแหละครับนี่ครับตรงนี้ครับมีการกั้นเอาไว้นิดนึงครับ ปลาดุกไหลนี่ครับปลาดุกจริงๆครับไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับตัวเขื่องเลยครับปลาดุกจริงๆเป็นๆเลยครับที่เด็กๆจับได้ ไหลมาตามน้ำครับก่อนที่จะลงทะเล มารวมตัวมาเฝ้าดูครับมาดูปลาดุกครับ บางคนก็ลงไปรอในน้ำครับ ถือกระชังถือกระชอนอะไรก็ว่ากันไปครับมาเฝ้าดู รอจังหวะที่ปลามันไหลลงมาตามน้ำครับก็ลงไปจับกันครับ เป็นอีกหนึ่งสีสันและบรรยากาศช่วงฝนตกน้ำท่วมแบบนี้ครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตรงนี้น่าจะได้เลยครับเดี๋ยวดูครับเจอไหมครับ นี่เป็นลูกทะเลครับดูครับดูครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับต้อนแล้วครับใช้มือต้อนแล้วครับ ได้ไหมเดี๋ยวดูครับ เป็นทักษะเฉพาะตัวนะครับในการจับปลาลูกชาวลีเลยครับ มายืนดูกันอย่างแบบนี้ครับไม่คลาดสายตาเลยครับ เรียกว่าตัวไหนไหลมากับน้ำเนี่ยเสร็จทุกตัวครับ นี่เป็นสภาพคลื่นลมบริเวณชายทะเลเก้าเส้งครับตอนนี้คลื่นลมแรง ออกเรือไม่ได้ครับเด็กๆลูกๆหลานๆก็ไปโรงเรียนไม่ได้ครับ ก็ต้องมาแบบนี้ครับมาหาอะไรทำเล่นกันตามภาษาลูกชาวเลครับ คลื่นแรงเลยครับดู ไอน้ำไอคลื่นนี่ขึ้นมาเป็นฟองขาวเลยครับโคลนเลยครับทั่วทั้งชายหาด ลงไปแล้วครับ ลูกพี่ใหญ่ลงไปแล้วครับ ได้ไหม ดูครับ ปลาดุกตัวโตๆเลยครับ หลุดมาจากน่าจะเป็นบ่อน้ำสระน้ำใน แถวๆบ้านพักทหารเรือนั่นแหละครับ ที่เห็นกันตะกี้เนี่ยตัวใหญ่เลยครับ นี่ แอคท่าหน่อยครับ ดูหลายตัวนะครับไม่ใช่ตัวสองตัวครับหลายตัวเลยครับจับได้เนี่ยตัวขนาดพอดีคำเลยครับว่ากันอย่างนั้น อ่ะได้มาแล้วครับ ได้ไหมไอ้หนู เอาหมวกกันน็อกเลยไปช้อนได้จริงๆครับ อ๋อไอ้นี่เอาไปใส่น้ำเอาหมวกกันน็อกไปใส่ครับไม่ใช่จับครับดูวิธีการจับครับ ถือไปที่เงี้ยงกันแล้วครับเอามาใส่เลี้ยงไว้ก็ให้มันได้หายใจ ใส่ไว้ในหมวกกันน็อก เอาไปกินเอาไปขายก็ได้ครับ ฝนตกแบบนี้ได้ทีแล้วครับผัดเผ็ดปลาดุก แซ่บครับอร่อยครับผัดเผ็ดปลาดุกครับ ดูกันต่อไปว่าจะได้ไหม น้ำก็ไหลมาเรื่อยๆครับปลาดุกก็จะไหลมาตามน้ำครับ ก็เฝ้าดูกันไปเรื่อยๆแบบครับนี่ก็เป็นสีสันของวิถีชีวิตเด็กชาวเลนะครับที่ว่างๆก็มาหาอะไรทำมาหาอะไรเล่นกันนะบริเวณชายเลแบบนี้แหละครับเป็นสีสันที่ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันทุกแง่ทุกมุมในช่วงน้ำท่วมคลื่นแรงครับ เป็นชีวิตจริง ที่เรานำมาให้ได้ดูครับวิถีชีวิตของเด็กชาวเล เด็กที่อื่นไม่รู้ครับแต่ถ้าเด็กชาวเลครับลูกทะเลแบบนี้ครับหากินกับน้ำหากินกับปลา